จานจาน
ว่า
แล้วถ้าแบบผมเล่นคอมผมเนี่ยออกมาเนี่ยหกสิบเฟรมเนี่ยผมไปใส่กับจอหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์เนี่ย
อ่า อ่า
มันมันจะได้กี่เฟรมอ่ะ
ก็ได้หกสิบเฟรมไง
แล้วแล้วมันอยู่บนจอหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์
อ่ะก็ได้ร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์ไง
ได้กี่เฟรม
หกสิบเฟรมไง
แล้วมันจะลื่นขึ้นไหม
ลื่นขึ้นไหมเหรอมัน
หกสิบเฟรมหกสิบเฟรมใส่จอหกสิบเฮิร์ตซ์กับหกสิบเฟรมใส่จอหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์ลื่นขึ้นไหมนั่นโดนกูสิอ้าวลื่นขึ้นไหม
มันก็ต้อง <laughs> มันต้องดูก่อนว่าคุณเปิดเกี่ยวกับระบบ
อ่า
sync หรือเปล่า
ไม่เปิด
ถ้าไม่เปิดภาพมันก็ดูลื่นขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ลื่นด้วยเฟรม
ถูกต้อง
มันลื่นด้วยเฮิร์ตซ์
ถูกต้องนี่คือกูไม่ได้
เอ๊ะนี่คุณถามผมหรือว่าอะไรเนี่ย
เร็วเร็ว เออมันลื่นมันลื่นขึ้นนะ
ลื่นขึ้นแต่มันลื่นด้วยเฮิร์ตซ์แต่ไม่ได้ลื่นด้วยเฟรม
อ่า อ่าใช่
ต้องแยกก่อนว่ามันคือคนละเรื่องเดียวกัน
อ่า
คือเฟรมเนี่ยหนึ่งวิแสดงภาพได้หกสิบเฟรมหกสิบภาพ
อืม หกสิบภาพ
แต่ถ้าหน้าจอเนี่ยหนึ่งวิกระพริบหนึ่งร้อยแปดสิบภาพหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งดังนั้นเนี่ย
หนึ่งวิกระพริบ อืม เออ เออ
ความลื่นมันจะแตกต่างกันถามว่าหกสิบเฟรมใช้จอหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าคุณไม่ได้เปิด sync มันก็จะไปหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ภาพแสดงจริงหกสิบ
ถูกต้อง
อ่า
ถูกต้อง
จะถูกได้ไงนี่ถามใครกันแน่เนี่ย
เออคนถามดีกว่าแต่ว่ามันจะรู้สึกลื่นขึ้น
รู้สึกลื่นขึ้นแต่ก็ไม่ลื่นเท่าหนึ่งร้อยแปดสิบเฟรมกับหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์
อ่า อ่า
อ่าตอบงี้แล้วกัน
อ่า อันนี้อันนี้ถือว่าถือว่าถูกนะเฮ้ยกูเป็นคนถามนี่หว่าลืมเออ
เออ